สวัสดีวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สืบเนื่องจากเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมานี่เองนะครับ มีมติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในเรื่องของการพักชำระหนี้เกษตรกรเป็นระยะเวลา สาม ปี ซึ่งในการพักหนี้ในครั้งนี้จะไม่เหมือนกับทุกๆครั้งที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกว่าทุกๆรัฐบาลนั้นก็มีนโยบายพักหนี้ให้เกษตรกรกันเกือบทุกรัฐบาลที่ผ่านมา แต่ครั้งนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะครั้งนี้เป็นการพักชำระหนี้แบบพักต้นและก็พักดอก ก็คือหมายความว่าเอาดอกกับต้นแขวนไว้เลย ไม่ต้องจ่ายเลยทั้งต้นและดอกเป็นระยะเวลา สาม ปีโดยมีเงื่อนไขว่าเกษตรกรนั้นต้องมียอดหนี้คงค้างกับธนาคาร ธกส ทุกๆบัญชีรวมกันนะครับ ขอย้ำนะครับ ทุกๆบัญชีรวมกันไม่เกินรายละ สามแสน บาท ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่า เอ่อ เป็นประโยชน์กับเกษตรกรมากกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมา ซึ่งตรงนี้ทางรัฐบาลคาดหมายว่ารัฐบาลจะต้องนำเงินมาชดเชยค่าดอกเบี้ย ก็คือหมายความว่ารัฐบาลจะต้องเป็นผู้จ่ายดอกเบี้ยให้กับเกษตรกรโดยจ่ายให้กับ ธกส เป็นระยะเวลา สาม ปีนะครับ ซึ่งวงเงินที่ต้องใช้ในการนำมาชำระดอกเบี้ยให้กับเกษตรกร ซึ่งมีการคาดหมายว่าจะใช้วงเงินสูงถึงประมาณ สองแสนแปดหมื่น ล้านบาท ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นประโยชน์กับเกษตรกรโดยตรงมากเลยทีเดียว ในระยะเวลา สาม ปีที่มีการพักทั้งต้นและดอกเบี้ย แล้วก็ดอกเบี้ยก็ไม่มีการเดินหยุดพักไว้เหมือนแขวนไว้ในลักษณะนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับเกษตรกรโดยตรงจริงๆนะครับ แล้วก็มีการคาดหมายว่าอาจจะมีการขยายวงเงินเพิ่มจากรายละ สามแสน บาทเป็น ห้าแสน บาท และก็อาจจะมีมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรในด้านอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามาอีกเป็นระยะระยะ อย่างเช่น ในเรื่องของช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวค่าปัจจัยการผลิตของชาวนานะครับ แล้วก็พืชเกษตรอื่นๆต่อไป ก็ต้องมาคอยติดตามข่าวกันต่อไป สวัสดีครับ